1 2 ไป เป็นไง พอใช้ได้ไหม ก็เริ่มสตาร์ทที่ตัวฮันแล้วกันนะครับเนาะฮันผมของสวมใส่ก็จะเป็นนะครับเซตฮันทั่วไปเลยก็จะมีพวกเซเวเลียนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นของพวกฮันนกที่ผมทำมาเนาะแต่ว่ามันก็มาใช้กับฮันเบิลได้แหละแต่แค่มันไม่แรงเพราะว่ามันไม่มี EA เนาะมันจะเป็นคีทั้งรองเท้าทั้งเสื้อเลยอะไรเงี้ยครับนะก็เป็นกัปตันเซตฮันเบิลปกติ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับที่เราจะมา test กันก็เซต Sentimental เนาะผลรวมบวก 25 นะครับ stat ตามนี้นะพี่อันนี้คือฮันเบิลเลยนะเล่น INT DEX นะครับเนาะอันนี้ stat war ผมเป็น INT DEX เลยนะครับถ้าไม่เบิ้ลก็ไม่รู้จะพูดยังไงและเล่น trap ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ skill ก็เป็นประมาณนี้นะไม่ได้อัพอะไรครับ skill ฝั่ง trap แทบทั้งหมดเลย แล้วก็มี Falcon ก็คือเช่านก อันนี้ก็เอาไว้เบิ้ลพวกลงหออะไรพวกนี้นะครับเนาะล่าบอสก็เดี๋ยวเริ่มเลยผมขอกดไอ้นี่เพิ่ม SPD มาหน่อยแล้วกันนะครับนะ มันไม่ติดนะเห็นปะอันนี้ติดแล้วเห็นปะมันจะเด้งทีละ30พี่เห็นไหมเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาเต็มเลยพี่เห็นไหมจังหวะดอกเมื่อกี้ครับอันนี้มันคือไม่ติดนะไม่ติดนะอันนี้ไม่ติดนะ เหลือ700นะอันนี้คือมานาผมเด้งปกตินะงั้นผมจะเบิ้ลจนกว่ามันจะรีแล้วกัน อันนี้ติดแล้วเห็นไหม เห็นไหมดูมันเด้งเห็นพี่เห็นจังหวะมันเด้งป่ะเมื่อกี้30 30 30 30 30เห็นมันเด้งไหมจังหวะที่มันติดนะครับพี่ดูที่มานาตรงนี้นะมานาตรงนี้นะ จะเบิ้ลไปตลอดนะ ผมจะเบิ้ลไปตลอดนะ แล้วพี่ดูมันเด้งนะ พี่ดูมันเด้ง พี่ดูมันเด้งสวน พี่ดูมันเด้งสวน เห็นไหม ปึ๊บ30 30ถ้ามันติดอะพี่มันจะเด้งอะผลของเซตอะครับเห็นไหมก็คือผลรวม25เพิ่มอัตราการฟื้นฟู20ก็คือ10บวก20ก็เป็น30ถูกไหมทุกผลรวม10เพิ่มโอกาสการฟื้นฟูอีก 1% ก็เท่ากับว่าอันเนี้ย 2% ผลรวม20ก็คือ2 3 4ถูกไหมโอกาสติด 4% อันนี้ผมอธิบายถูกปะเพราะว่าถ้าเราอ่านจริงๆเมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส 2% ที่จะฟื้นฟู10 SP ต่อวินาทีเพิ่มโอกาสในการฟื้นฟู 1% ทุก10ผลของผลรวมเซตก็เท่ากับตอนนี้ผลรวมมันคือบวก25ถูกไหมก็เท่ากับว่า10กับ20มันจะเป็นอีก 2% ก็คือเพิ่มอัตราการฟื้นฟูถ้ามารวมอันนี้กับอีก 2% ก็คือเป็น 4% ถูกต้องไหมเดี๋ยวเรามาลองใหม่พี่ดูมันเด้งพี่ดูมันเด้งสวนนะ เห็นไหม อันนี้ยังไม่ติดนะ mana มันเด้งอัตโนมัตินะเมื่อกี้ผมทำให้น้ำหนักเกินดีกว่าไหมถ้าผมทำให้น้ำหนักเกินมันจะดูง่ายกว่าปะเพราะ mana ผมมันจะไม่เด้งนะผมไปลองทำให้น้ำหนักเกินก่อน
A few moments later.
โอเคตอนนี้น้ำหนักผมเกินแล้วนะ buff ผมน่าจะหมดแล้วเทสไม่ได้แล้วผมลืมเปิดเสียงโทษทีนะครับถ้าน้ำหนักเกินมันอาจจะเห็นชัดกว่านะ ทีเนี้ย mana ผมอะมันจะไม่เด้งแล้ว นอกจากผลรวมมันจะติดแล้วมันจะรี เนี่ยเห็นปะ720 750 780 807เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ mana มันลดก่อนอันนี้น้ำหนักผมเกินนะ คือที่เด้งมาคือผลจากเซตอย่างเดียวเลยนะครับจะไม่มี regen เลยพี่ดูมันเด้งสู้ดิอ่ะอันนี้ mana ผมลดมานี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลแล้วให้มันเด้งนะแล้วเรามานับนะ1 2 3 4 5เห็นปะพี่เห็นมันเด้งเมื่อกี้ปะพี่เห็นมันเด้งเมื่อกี้ปะมันจะเด้ง5ทีนะผมจะค่อยๆเบิ้ลไปแล้วกันนะจังหวะถ้ามันติดอ่ะมันจะเด้ง5ทีอาชีพอะไรที่มันใช้ mana เยอะวะยกเว้นพาราเนี่ยที่เหลือมันก็เป็นพวกสาย ADL หมดแล้วปะ1 2 3 4 5เห็นปะจังหวะมันเด้งเมื่อกี้งั้นก็ลองยิงธรรมดาดูนะครับ มันขึ้นต้องบอกว่าไงอ่ะพี่โบ๊ทมันขึ้นแรงเอางี้ดีกว่าผมใช้คำว่ามันขึ้นแรงดีกว่าก็ผลรวมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจากปกติมันเพิ่มแค่10ใช่ไหมจาก10อ่ะจากปกติมันเพิ่ม10อ่ะพี่ กับเวลาเราใส่ผลรวม20อ่ะมันจะเป็นโอกาสติด 4% แทนถูกไหมแล้วมันก็จะเด้ง10 10 5ครั้งก็คือ50ก็แค่เปลี่ยนจากเด้ง50เป็น150แต่ผมชอบตรงตอนที่เนี้ยผมไม่มีแดนนะและผมไม่มี buff ด้วยนะผมกำลังรู้สึกอยู่ว่าถ้าผมมีแดนน่ะพี่แล้วผมใส่เซต Sentimental นี่น้ำหนักผมเกินนะคือผลอันเนี้ยที่มันได้มาเด้งอ่ะคือมันจะมาจากเซตอย่างเดียวเลยนะต้องลองกับตัว SPD เยอะๆว่ะถ้าผมเอาหมัดต่อยมันจะติดไหมติดนะ ดูดิ มันไม่มี cooldown เลยนะพี่เห็นปะอัตราการติดของมันคือมันไม่มี cooldown เลยนะคือมันติดปุ๊บมันก็เด้ง150เลย30ต่อ1วิก็คือ5วิ1 2 3 4 5เนี่ยเห็นปะ มันขึ้นมันสามารถขึ้นซ้อนกันได้ด้วยอ่ะเมื่อกี้ มันสามารถขึ้นซ้อนกันได้ด้วยอ่ะพี่คือจังหวะที่เรานับเกิน5ครั้งอ่ะครับมันเหมือนจังหวะดอกมันซ้อนกันเดี๋ยวลอง test ดูแล้วกันพี่เอาให้มันบรรลุนะ เดี๋ยวผม burst mana ออกให้หมดก่อน อ่ะ อันนี้เราจะเป็นหมัดต่อยนะ อันนี้คือมานาผมเหลือ0เลยนะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต้องเอาตัวที่มันตีไวกว่านี้ว่ะ1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5เดี๋ยวผมลอง เคลียร์มานาออกให้หมดนะ เนี่ยจังหวะเมื่อกี้มันก็ยังเด้งอยู่นะ ผมจะดูว่ามันขึ้นซ้อนกันได้หรือเปล่า1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2เห็นปะ1 2 3 4 5เมื่อกี้จังหวะมัน5แล้วก็เป็น1 2เหมือนมันขึ้นตอนจังหวะ1 2 3 4เนี่ยเห็นปะ1 2 3 4 5เหมือนมันเท่าเนี้ย6เห็นปะเหมือนมันขึ้นซ้อนกันได้อะพี่เห็นปะลองอีกอย่างเดี๋ยวผมไปเอาหมวกงูก่อนแป๊บนึงเพิ่มโอกาสติดให้มันก่อนเดี๋ยวผมไปเอาหมวกงูแป๊บคืออันเนี้ยของผมมีครบประมาณนึงนะผมเลยลองอยากลองเทสเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงเอาแว้นไปเลยเพิ่งวอเสร็จยังไม่ได้เก็บของเลยเก็บแต่ของวอใส่คลังไว้แล้วพอดีว่าผมเสือกตีติดพอดีเลยไงเลยเอามาลองแม่งเลยนะอันนี้ก็ลองกับหมวกงูเนาะเหมือนเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดให้มันนะครับเบิร์นมานาออกให้หมดเปิดอันนี้ไว้แล้วกันนะมันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขยับแถบอันนี้ลงมาอันนี้เนาะผมจะให้มานามันหมดเลยอ่ะหนึ่งอ่ะเหลือ23นะครับตอนนี้นะมานาเหลือ23 1 2 3 4 5 1 2 3 4เห็นปะ1 2 3 1 2 3 4 5เนี่ย1 2 1 2 3 4 5 6 7ไอ้เหี้ยจังหวะมันเด้งอ่ะมันโกงไปปะวะ3 4มันไม่มีดีเลย์เลยนะมันขึ้นซ้อนกันได้เลยนะพี่มันขึ้นสูงสุดต่อฮิตเลยก็คือเด้ง35วิผลรวม25เด้ง30ถูกแล้วแต่หมวกงูไม่ติดว่ะผมต้องใส่อาวุธ SPD ผมแม่งไม่ถึงไอ้เหี้ยเอ้ยอ่ะ187ก็โอเคอยู่นะ187เดี๋ยวลองแบบ187นะตอนนี้42นะครับนะ2 3 4 5 6 7 8เหมือนมันเป็น5แล้วก็อีกทีหนึ่งไปมัน1 2 3 4 5อันเนี้ยคือขึ้น1ครั้งเนาะโอกาสติด1ครั้งเนาะที่มันเป็น5 1 2 3 4 5อันเนี้ยคือ1 2 3 4 5มันมีโอกาสซ้อนเว้ยแต่แค่ว่าโอกาสติดมันน้อยแค่นั้นเองมันไม่มี cooldown ครับมันไม่มี cooldown เลยโกงไปปะวะ อันนี้ผมลองเอาน้ำหนักออกนะลองเอาน้ำหนักออกก่อนนะคือตอนนี้น้ำหนักผมไม่เกินแล้วนะมี AB เนาะ INT อันนี้ INT ผมน้อยนะต้องบอกว่า INT ผมน้อยนะถ้าผมมีอาหาร INT ผมจะเพิ่มมาอีกพอ INT ผมเพิ่มมาอีกอัตราการรีของผมมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะอันนี้ผมจะเบิ้ลแบบเบิ้ลอย่างเดียวเลยนะผมจะเบิ้ลอย่างเดียวเลยนะไปกับตัน พี่ดูจังหวะมันขึ้นเนี่ย จังหวะถ้ามันติดอ่ะ เห็นปะ จังหวะถ้ามันติดคือมันจะขึ้นซ้อนเราตลอดเลยเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้ปั๊มนะมานาหมด เพจแบบน้ำหนักเกินเดี๋ยวรู้เรื่องผมแค่อยากรู้ว่ามันซ้อนไหมแค่นั้นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9มันซ้อนแบบไม่มี cooldown เลยว่ะอันนี้ขนาดตอนที่ผมลอง test เบิร์นเมื่อกี้ครับคือผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมอะในคอลเลกชันการ์ดอะผมยัดการ์ดเด้ง mana เต็มทุกใบนะยกเว้นการ์ดบอสนะการ์ดในคอลเลกชันที่มันเป็น SP Regen นะครับผมยัดครบทุกใบนะและอันนี้ก็เป็นรองเท้า merman เนาะมันก็บวก mana regen อีก 10% ถ้ามีคอร์สดูด SP พี่อยากเห็นคอร์สดูด SP ใช่ไหมไอ้เหี้ยผมก็มีอีกอะ test กับคอร์สดูด SP นะครับมีเป็นปีกกับหัวเนาะ 2% นะครับหูมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนาะ test อันนี้คือ test แบบน้ำหนักเกินก่อนนะครับ test แบบน้ำหนักเกินนะก็คือเปลี่ยนคอร์สนะครับเป็นคอร์สดูด SP เนาะเซตนี้นะ ผมจะให้ดูก่อน มีโอกาส 1% นะครับที่จะดูด SP คืนมา 1% ของความเสียหายที่เราสร้างแล้วก็หัวอันนี้นะเหมือนกันนะครับผมจะยิงธรรมดานะถ้ามันจะดูดอ่ะมันจะขึ้นดอกเกินดอกละ30ถูกต้องไหม1 2 3 4 3 4 5 6 1เนี่ยเห็นป่ะจังหวะดูดคือมันตืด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 ขึ้นเลยเห็นป่ะ คือจังหวะดูดอะมันจะขึ้นเป็นข้อเลยอะตอนยิงอะเห็นปะ อันนี้คือผลจากคอร์สแล้วก็ผลรวมจากของอันนี้นะ คือถ้าพี่เซตเบิ้ลกับเซตยิงด้วยอ่ะผมว่าน่าจะเบิ้ลได้ทั้งวันอ่ะเบิ้ลสลับยิงอ่ะแต่ถ้าเซตเบิ้ลอย่างเดียว ผมว่าไม่น่าได้ว่ะเอาจริงๆนะโอกาสในการติดมันไม่ได้เยอะอ่ะมันแค่ประมาณสัก 4%อะไรอย่างเงี้ยพี่ถ้านับจากผลรวมจริงๆจากผมอ่านคำอธิบายของมันนะ เมื่อโจมตีใช่ไหมมีโอกาส 2%ถูกต้องไหมที่จะเพิ่ม SP 10 ต่อวินาทีเป็นเวลา 5 วิก็คือ 50 ถูกไหมอันนี้ผมจะอ่านตามคำอธิบายของมันนะ เพิ่มโอกาสในการฟื้นฟู 1%ก็คือทุกๆ 10 ของถุงมือเราผลรวมคือบวก 25 ก็คือนับแค่ 20 ก็คือเพิ่มอีก 2%ถูกต้องไหมก็คือ 2 บวกกับอีก 2 เป็น 4 ถูกปะเบิ้ลอย่างเดียวน้ำหนักไม่เกินเดี๋ยวผมลองให้พี่สักครู่หนึ่งงั้นผมเอาขี้เกียจเก็บก่อนแป๊บนึงอ่ะอันนี้เบิ้ลอย่างเดียวแบบน้ำหนักไม่เกินนะอ่ะกด AB มีอิมมีเร่งแล้วเนาะอันนี้ลองเบิ้ลอย่างเดียวเนาะใส่เซตผลรวม 25 กับคอร์สดูด SP นะครับก็คือส่วนหัวแล้วก็ส่วนปีกนะไป ทำไมมานาผมไม่ลดเลยวะ ลดอยู่พี่จังหวะไม่ดูดก็มีพี่ดู จังหวะไม่ดูดก็มี เห็นไหมจังหวะไม่ดูดมันก็มีอย่าพึ่งดีใจไปจังหวะไม่ดูดก็มีนะ ผมอยากได้บาทเต้น SPD ว่ะพี่มีใครมีบาทเข้ามาเต้น SPD ให้ผมได้ไหมผมอยากรอให้ speed 190อ่ะ ผมอยากรอให้ speed 190อ่ะคือถ้าเราเบิ้ลแบบรัวจริงๆเลยอ่ะผมอยากรู้ว่ามันจะรีขนาดไหนไงมีไหมมีใครมีบาทไหมผมมีแต่แม่งอยู่ ID เดียวกันประเด็นอ่ะบาทอ่ะแล้วทำไมผมไม่เอาบาทมาเบิ้ลวะไอ้ที่เอาบาทมาเบิ้ลก็จบแล้วแป๊บนึงนะ
A few moments later.
มานา1,000อ่ะตัวบาทอ่ะลองดูแล้วกันว่ามันเบิ้ลทันไหมนะครับผมลืมเอาลูกธนูมาไอ้เหี้ย อันนี้ SPD 185เนาะแบบไม่มี AB นะครับเราแค่เต้นก็190แหละไม่ต้องกด AB นะ อันนี้เราจะมาลอง damage เพิ่มต่อนะพี่นะว่าถ้าเราใส่คอร์สดูด SP ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ SPD ของฮันนะครับมันไม่190เนาะผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้า SP 190 เบิ้ลล่ะมันจะขึ้นทันไหมนะก็มาลองกันนะครับ SPD 190 นะครับเซต Sentimental แล้วก็คอร์สดูดใส่แล้วนะเรียบร้อยนะครับก็เป็นเซตฮันเนาะเช็คก่อนนะเซตฮันของปกติเนาะไม่มีอะไรเซตผลรวม20โอเคไปนะ1 2 มันมีจังหวะดูดขึ้นมาด้วยนะพี่เห็นปะ มันมีจังหวะที่คอร์สมันดูดขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ ขึ้นมาจากการเด้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ทันอยู่ดีพี่เนี่ยมันอยู่ที่ดวงเลยอะแต่ว่ามันนานขึ้นนะเห็นปะจังหวะคือถ้ามันเบิ้ลแล้วมันดูด 1% จากคอร์สขึ้นมาอะแต่เบิ้ลได้เยอะนะอันนี้เราก็ยิงให้ mana มันเด้งขึ้นมาเนาะ1 1 2 4 5ใช่ฟาร์มยังไงมันทันอยู่แล้วพี่แต่ถ้าฟาร์มจริงๆอ่ะเราใส่แค่ผลรวม20ก็พอแล้วมั้งจริง มันจำเป็นเหรอวะ25พี่ ผมถามหน่อยถ้าเอาไว้ลงหออ่ะใช่เอาไว้ลงหอแบบประหยัดปั๊มอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่ะถูกไหมถ้าแบบเอาไว้ลงหอประหยัดปั๊มอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เพราะว่ามันเบิ้ลนานขึ้นอ่ะแล้วมีแดนเต้น SP ให้เราเดี๋ยวผมขอลองอีกชุดหนึ่งนะอันนี้ผมจะกด AB เข้าไปด้วยนะเพื่อให้ mana มันเด้งขึ้นมาอีกนะแล้วก็เต้น SPD ใหม่นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำ mana ให้เต็มใส่หมวกเบิ้ลโอเคพร้อมนะ1 2ไป จังหวะไม่ดูดหรือว่าไม่ติดมันก็มีนะ แต่จังหวะไหนที่มันดูดอ่ะ ไม่มีครับผมไม่มีหมวกรูนครับ ผมรอไลเวิร์ดพี่ หมวกรูนผมมีแต่ผมขายไปแล้วครับ ผมรอไลเวิร์ดอย่างเดียวเลย เพราะมันเสียสล็อตหมวก2ช่องอ่ะพี่หมวกรูนอ่ะ เห็นไหมแต่มันถามว่ามันเบิ้ลได้นานขึ้นไหมมันเบิ้ลได้นานขึ้นนะ ควรจะหมดหลอดอ่ะโอเคอยู่นะถามว่ามันโอเคไหมผมว่ามันโอเคอยู่นะแต่ความรู้สึกผมว่าถ้าเราฟาร์มแล้วเราตีธรรมดาด้วยคือความรู้สึกผมคือ20ก็เพียงพอแล้วอะผลรวม20นะ ก็เพียงพอแล้วแต่จังหวะที่เราใช้ mana แล้วเราไม่ได้ยิงธรรมดาอย่างเราไม่ได้ฟาร์มอย่างเช่นลง instant ดันหรือว่าลงพวกหอในอนาคตอะไรเงี้ยถ้ามันไม่มีเซต mana หรือว่าเราพยายามจะไม่ซื้อปั๊ม mana เนาะว่าก็ถือว่าใช้ได้พี่แต่สำหรับผมผมว่าด้วยราคาแล้วสำหรับผมนะด้วยราคาแล้วผมสำหรับผมใช้แค่20พอผลรวม20สำหรับผมก็เพียงพอแล้วแต่ถามว่ามันดีไหม ต้องเอาไปลองลงหอสักดอกแล้วว่ะเดี๋ยวต้องลองเอาไปลองลงหอสักดอกแล้วใครจะเอามาเล่นเก็บคอนเทนต์สนุกครับแต่จะเอามาฟาร์มคืนทุนน่าจะยาก <laughs> นี่คือเราจะได้ลองให้รู้เลยนะว่าอัตราการจ่าย mana หรือว่าการ regen mana คืน มันดีขนาดไหนแล้วกันเดี๋ยวผมลองให้อีกทีหนึ่งทีเนี้ยคือผมอาจจะถอด Sentimental ออกแล้วกันแต่คอร์สดูดนะเดี๋ยวพี่ดูความต่างแล้วกันนะอ่ะอันนี้คือเบิ้ลแบบไม่มีเซตเซนตินะใส่แค่คอร์สดูดนะ2ชิ้น1 2ไป เนี่ยแป๊บเดียวจะหมดแล้วเห็นปะ ถามว่าคอร์สดูดอ่ะมันช่วยได้ไหมมันช่วยได้นะแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ดูดเยอะขนาดนั้นเห็นป่ะจังหวะมันเด้งสวนอันนี้คือในกรณีที่ไม่มี Sentimental นะแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ Sentimental เทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคู่กับคอร์สดูดนะ พร้อมนะอันนี้คือใส่แล้วนะครับ1 2ไป อันนี้คือผลรวมบวก25นะ เซตเซนตินะครับ กับใส่คู่กับคอร์สดูดเบิ้ลอย่างเดียวนะ SPD 190บาทเป็นเด็กอินนะครับ ผมขยับเมาส์จนปวดมืออะตอนเนี้ยไอสัตว์มานายังไม่หมดเลย กับอีกหนึ่งทฤษฎีคือธนูดูดมานาอันนี้นะ ธนูดูดมานานะแต่อย่าไปมองดูดเลือดนะต้องบอกก่อนพี่อย่าไปมองดูดเลือดนะไอ้เหี้ยดูดเลือดไอ้เหี้ยนี่โคตรกระโปกเลยเนี่ยดูดเลือดไอ้เหี้ยนี่โคตรกระโปกอย่าไปมองดูดเลือดนะผมจะให้พี่ดูแค่การดูดมานาถ้าใส่ทุกคู่กับธนูธานอสนะ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตฮันเนาะธนูธานอสนะที่มันดูดมานานี่นะครับมีโอกาสอีก 1% ที่จะดูดมานา 2% ของความเสียหายเป็น SP นะพี่นะเมื่อโจมตีทางกายภาพนะครับเดี๋ยวผมก็ลองเซตดูดอันนี้ก่อนผมไม่มี rune นะผมไม่มีหมวก rune นะคอร์สดูดนะครับอันนี้นะคอร์สดูด2ชิ้นแล้วก็เซตผลรวม25 Sentimental นะผมสับไม่ได้ธนูแตกเฮ้ย buff ก่อนแป๊บนึงอิมนะครับ AB แล้วเดี๋ยวผมยิงให้ mana เต็มแป๊บนึงอันนี้ผมยิงให้ mana เต็มแป๊บนึงนะอ่ะ mana เต็มแล้วเนาะโอเคนะครับธนูที่มันมีโอกาสดูด mana มีโอกาสติด1ดูด 2% ของ damage นะโอเค1 2ไป เป็นไง พอใช้ได้ไหม พอใช้ได้ไหม เป็นไงเด้งเต็ม จังหวะดอกเมื่อกี้คือติดดอกธนูนะที่เด้งเต็มมาเห็นปะ ผมเลื่อนจนปวดมือแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพี่คิดง่ายๆเลยครับ SPD หมดไอ้เหี้ยปวดมือชิบหายต้องคอยขยับเมาส์อะไม่งั้นมันเบิ้ลไม่รัวนะพี่เป็นไงใช้ได้ไหมถือว่าได้รู้ไหมพี่ว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วพี่ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองเนาะนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับเนาะถ้าผมมีอะไรจะมา test ให้แบบเนี้ยผมก็จะพยายามจะก็ซื้อไม่ไหวนะพี่ถ้าผมตีไม่ติดผมก็ไม่มีปัญญา test ให้นะผมบอกเลย3ชิ้นแม่งล่อไปเท่าไหร่แล้วอะพี่300 250แต่เฮียล่อไป500กว่าอ้อนแล้วอะ คอร์สดูดกี่ส่วนครับคอร์สดูด2ส่วนครับคือหัว 1% กับปีก 1% ครับอันนี้นะครับแล้วก็ผลรวมเซต Sentimental คือ25นี่นะโอเคนะก็ test ประมาณนี้แล้วกันเนาะคือ Crusader อ่ะมันไม่ทันหรอกพี่ผม test ยังไงก็ไม่ทันถ้าเราไม่แทงธรรมดาด้วยแล้วแค่เพิ่มโอกาสในการเด้ง mana นะให้มันใช้ต่อเนื่องมากขึ้นต้องบอกแบบนี้ดีกว่า สำหรับคนที่เล่นคูนะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมถึงตอนนี้นะครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์และก็ติดตามไว้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับตามไว้สำหรับคลิปหน้านะถ้ามีประโยชน์ก็รบกวนนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับนะเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีนะครับ หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติพร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยเพียง search ว่า paytowintopup.com ง่ายๆเพียงเท่านี้การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วยติดต่อ Pay to Win ได้ที่ facebook.com/paytowintopup หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ
1, 2, 3, 4.